สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจเอพี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองนะครับ ผมรบกวนพี่ๆแค่3นาที3นาที3นาทีเท่านั้นอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนครับผมจะพาพี่ๆไปดูสภาพรถเจ้า Mazda 2 High Connect ปี 2019 เลขไมล์แค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นบอกเลยว่าพี่คุ้มแน่นอนเพราะราคาคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งนะครับ พร้อมกันหรือยัง เราไปดูรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าด้านซ้ายนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับมี LED ด้านในนะครับมีไฟเลี้ยวมาแล้วด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับมีมาแล้วนะครับพร้อมเลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพไฟหน้าด้านขวานะฝั่งคนขับนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นครับกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มี เส้นสายสีดำแล้วก็สติกเกอร์เหมือน Kevlar นะครับมากับกระจังหน้าตัวนี้ครับ ภายนอกมีสีนะครับถลอกนิดหน่อยนะครับเป็นจุดเล็กๆอย่างนี้นะฮะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้เก็บสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับล้อนี้สวยๆใสๆแบบนี้ครับสภาพยางใช้ได้อีกยาวครับผมกระจกข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมาจากศูนย์เลยนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบนี้เลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่มีการแตกลายงาไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยครับกันชนท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด4จุดนะครับ แล้วก็นะครับมีกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านในนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับด้านซ้ายนะครับจะควบคุมเกี่ยวกับระบบ Entertainment นะครับด้านขวาจะเป็นควบคุมการขับขี่นะครับเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับมี Airbag มาให้แล้วอยู่บนพวงมาลัยจะมีโลโก้ SRS แบบนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้จริงๆเป็นเบาะผ้านะครับแต่คันนี้หุ้มหนังเทียมมาหมดแล้วทั้งคันนะครับย้ำว่าเป็นหนังเทียมนะครับสภาพเบาะสวยสมบูรณ์ไม่มีทรุดไม่มียับไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ครับมาดูฝั่งคนนั่งนิดนึงนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับก็ไม่มีการแตกนะครับไม่มีการฉีกไม่มีการขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้นะครับอยากจะบอกว่ากุญแจเป็นแบบ push start นะครับกุญแจครบ2ดอกแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตรงกลางนะครับจะมีด้ามเบรกมือนะครับแล้วก็ควบคุมวิทยุนะครับในส่วนของหัวเกียร์นะครับจะเป็นแบบมีหนังกึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคาดด้วยสีเมทัลลิกนะครับในส่วนของจอนะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แบบนี้นะครับสามารถปรับเป็น manual ก็ได้นะครับตัวจอตัวนี้นะครับเป็นแบบ pop-up นะครับสำหรับตัวท็อปนะครับเวลาคุณสตาร์ทแล้วเนี่ยจะมีจอเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 29,105 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไฟ i-stop ไม่โชว์นะครับแบตยังใหม่อยู่เลยครับผมสภาพเบาะหลังนะครับไม่เคยมีคนนั่งเลยดีกว่าครับสภาพแบบนี้นะฮะดูสภาพเบาะด้วยครับหนังเทียมก็จริงนะครับแต่นะครับเป็นหนังที่หุ้มมาจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการฉีกไม่มีการขาดไม่มีการแตกนะครับไม่มีรอยยับครับ ใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับหัวหมอนนะครับมา3หัวแบบนี้นะครับตรงรุ่นครับมาในส่วนโครงสร้างทั้ง4ประตูนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับไม่มีการชนนะครับไม่เคยมีความพลิกคว่ำนะครับเม็ดสวยเรียงสวยแบบนี้เลยครับฝั่งซ้ายของฝากระโปรงนะครับก็ไม่เคยมีการแกะนะครับทั้งตัวฝากระโปรงเองนะครับน็อตแก้มของตัวรถนะครับไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการทำสีนะครับน็อตเดิมโรงงานทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับใต้ฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานตรงนี้นะครับไม่เคยมีการพ่นสีทับนะครับรูต่างๆครับของฝากระโปรงนะครับที่เป็นจุดปะทะด้านหน้านะครับก็ยังกลมกลมชัดๆแบบนี้เลยครับจบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวเจ้า Mazda 2 นะครับตัว High Connect ปี 2019 ตัวท็อปคันนี้นะครับสภาพโคตรเหมือนป้ายแดงเลยใหม่กิ๊บกิ๊บทุกๆอย่างเลยนะครับคันนี้นะครับป้ายแดงราคาเกือบ 800,000 นะครับคันนี้วันนี้ขายเฉพาะลูกค้าที่มาจาก YouTube เท่านั้น 399,000 บาทครับฟังไม่ผิดครับราคาคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ6 ปีอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสนใจสอบถามข้อมูลนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างแล้วนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับกับรถสวยๆในคันต่อๆไปนะครับยังไงนะครับวันนี้ผมแจ็ค เจเอพี นะครับต้องขอลาไปก่อนกับรายการนิพพานรถมือ2รีวิวรถสวยๆภายใน3 นาทีครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาแล้วครับสวัสดีครับ
หลบหน่อย จะรีบไปขายรถโว้ย